มีฮาร์ดแวร์ นะฮาร์ดแวร์ก็เครื่องนะอันที่2ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรม โปรแกรมแบ่งเป็นอะไรบ้าง แบ่งเป็น System Software นะแล้วก็แบ่งเป็นอันที่2ก็คือ Application Software System Software มีอะไรบ้างล่ะ <coughs> ก็มี OS ที่พวกเรารู้จักกันในนามของ Windows ที่เรารู้จักในนามของ Windows Windows ทุกตัวเลยนะครับถามว่า OS มีตัวเดียวไหมไม่ใช่ OS ปัจจุบันมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเรารู้จักตัวเดียวใช่ปะ เรารู้จักในนามของ Windows เรารู้จัก Linux ไหม ไม่รู้จักเรารู้จัก Mac OS ไหม ที่มันใช้กับเครื่อง Macintosh ไม่รู้จัก เห็นไหมจริงๆมีอีกเยอะเลยนะมี BeOS OS X โอ้เยอะแยะมากมายนะ ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลทำหน้าที่อย่างเดียวกันก็คือ Operating System ก็คือบริหารจัดการระบบ นะครับ โปรแกรมระบบตัวต่อไป Utility Program ก็คือโปรแกรมที่ ช่วยอำนวยความสะดวกในโปรแกรมนั่นแหละนะยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมเครื่องคิดเลขนะโปรแกรมอะไรก็ตามแต่ที่ติดมากับเครื่องนะครับที่มันไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากมายนะครับ อันต่อไปสำคัญเหมือนกัน Driver นะครับก็คือโปรแกรมที่ช่วยให้ทำงานกับอุปกรณ์ต่างๆได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะ แล้วก็ตัวสุดท้าย compiler ตัวนี้นักเรียนไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับแต่พวกเราเคยเรียนแล้วแต่ไม่เคยเห็นการทำงานในปัจจุบันน่ะไม่เคยเห็น นะแต่พวกเราเคยเอามาใช้แล้วมาเรียนแล้วเพราะว่าเราเรียนเขียนโปรแกรมมามันต้องใช้ compiler ในการประมวลผล compiler เนี่ยจริงๆมีอยู่ทุกเครื่อง แล้วก็ทำทุกขั้นตอนเลย นะครับมันจะคอยแปลงข้อมูลที่ตัวเขียนที่เราเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ด้วยภาษาอะไรก็แล้วแต่มาแปลงให้เป็นข้อมูลของเครื่องเพื่อให้เครื่องทำงานได้ นะเพราะฉะนั้น compiler จะมีทุกขั้นตอนเลยมันอยู่ในส่วนของระบบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองไม่เห็น นะ ต่อไปแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยโปรแกรมที่เราใช้งานทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Microsoft Word ที่เราเปิดเว็บเล่นกันโปรแกรมเกม พวกบีบอัดข้อมูลดูหนังฟังเพลง ใช่หมดเลยนะครับโปรแกรมทุกอย่างเป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ซึ่งจริงๆแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์เนี่ยแบ่งออกเป็นอีกหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตัวต่อไปองค์ประกอบตัวต่อไปข้อมูลใช่ไหมจำเป็นนะครับ แล้วก็ people บุคลากรก็มีหลายระดับ ใช่ไหมของพวกเรานี่เป็นระดับไหน เรียน ระดับ ผู้ใช้ ใช่ไหมใช้ประโยชน์จากมัน ก็มีระดับที่เป็น ผู้บริหารระบบ นะพนักคนเขียนโปรแกรมคนควบคุมระบบอะไรพวกนี้นะครับมันก็มีย่อยๆอีกเยอะ ต่อไปประโยชน์ นะประโยชน์แล้วก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างเช่นทางด้านการศึกษายกตัวอย่างได้เยอะเลย มีอะไรบ้าง ที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย โปรแกรมอะไรนะ โปรแกรม dict ปัจจุบันเรายังใช้โปรแกรม dict ไหม เราใช้อะไรแทน Talking Dict แทนโอ้เวรกรรมเหมือนกันแหละ ใช้อะไรแทน เราใช้พวก Google ไงพวกเว็บแปลงอ่ะ มันแปลทีเดียวแทนที่จะคำเดียวมันแปลเพิ่มเป็นประโยคเลย ใช่ไหมคำเดียวได้ปะ ได้แล้วก็ดีกว่าดิกด้วยมีคำสั่งออกมาแบ่งแยกชัดเจน นะครับ นะเราใช้พวกนั้นไปช่วยแทน นะแต่ว่าจริงๆเนี่ยทางด้านการศึกษาเนี่ยเขาพูดถึงระบบเลยนักเรียนระบบการบริหารงานเราใช้ Information Technology ทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่านักเรียนลองคิดดูปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่นักเรียนเดินเข้ามากรอกใบสมัครตั้งแต่ม.1 หรือม.4 ข้อมูลทุกอย่างจะต้องลงระบบหมดเลยและเอาไปประมวลผล นะ ถ้าเกิดไม่มีระบบปัจจุบันนักเรียนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทุกอย่างจะต้องค้นหรือค้นเอกสารช้าตายเลย ใช่ไหมปัจจุบันต้องเป็นระบบหมดเลยนักเรียนขออะไรนี่ต้องปริ้นออกจากระบบค้นหาไม่เกิน 2-3 นาทีเสร็จ มันต้องทำอย่างนั้น นะครับเพราะข้อมูลคนเรามันเป็นไงเยอะมากนะครับคนคนหนึ่งข้อมูลเยอะแล้วและนักเรียนคิดดูข้อมูลคนอีกในโรงเรียนมีเท่าไหร่ นะเฉพาะนักเรียนก็ 2,000 กว่าและบุคลากรทางการศึกษาอีกเท่าไหร่ นะครับมันต้องจัดการข้อมูลตรงนี้ออกมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้เข้าไปช่วยนะครับ หรือแม้แต่บทเรียนออนไลน์นะบทเรียนออนไลน์แทนที่เรา ต่างประเทศมันมีบางมหาลัยเนี่ยที่เขาใช้การเรียนการสอนผ่านทางบทเรียนออนไลน์เลย e-learning เนี่ยเขาเรียนผ่านทาง e-learning หมดเลยนะทั้งระบบ มี นะ แต่ถ้าเปิดที่ประเทศไทยคง ไม่ work เท่าไหร่เพราะประเทศไทยมันให้คนอื่นทำให้ <laughs> ใช่ไหมเราสมัครเรียนแต่ให้อีกคนนึงทำให้ แต่ต่างประเทศเขาค่อนข้างซื่อสัตย์นะเรื่องนี้นะ ทางด้านการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขก็ใช้เยอะทางด้านการแพทย์ก็คือใช้รักษา ปัจจุบันเทคโนโลยีพวกนี้ไปช่วยเรื่องของการผ่าตัดการวินิจฉัยโรคใช่ไหม การสแกนต่างๆนะครับเยอะมากนะครับ ทางด้านเกษตรกรรมล่ะช่วยทำอะไร ใช้เทคโนโลยีทำอะไรทางด้านเกษตร
ผลิต
ฮะ
ผลิตก็ปุ๋ย
ผลิตปุ๋ย
ก็ ไปดูในกบนกกะลามา
ไปดูในกบนกกะลามาเขาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ผลิตปุ๋ยเลย
ใช่ เขาใช้เครื่อง
มันใช้เทคโนโลยีใช่ไหมใช้อุปกรณ์ไปช่วย แหม รับกันไม่ทันเลยทีเดียว มันช่วยเยอะเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเกษตรเนี่ยก็คือใช้พวกเทคโนโลยีพวกนี้ไปช่วยในการบริหารจัดการ ใช่ไหม นะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการวิจัยพัฒนา นะอย่างเช่นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะต้องใช้คอมพิวเตอร์ไปคำนวณประมวลผลนะบางพืชผักหรือว่า สัตว์บางชนิดเนี่ยต้องใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลเลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นสัมผัสเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเวลาเพาะเลี้ยงเขานะครับ การเงินและธนาคารนี่ชัดเจนเลยปัจจุบันถ้ายังไม่มีระบบตัวนี้นะตายเลย นะระบบล่มหมดเงี้ยตายเลย นะครับเพราะปัจจุบันการเงินธนาคารเนี่ยมันต้องใช้ผ่านทาง Information Technology ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นการเบิกเงินตู้ ATM ปัจจุบันไม่มีตู้ ATM ลำบากไหม ลำบากปัจจุบันไม่มีระบบบัตรเครดิตลำบาก นะ เพราะทุกอย่างนักเรียนต้องพกเงินสดหมดเลยเงี้ยลำบากแน่นะครับ ด้านความมั่นคง ก็คือส่งข้อมูลข่าวสาร นะครับด้านการคมนาคม ควบคุมการจราจรนะเดี๋ยวนักเรียนเปิดดูที่ หน้าอะไรนะเมื่อกี้ นักเรียนลองเปิดรูปที่หน้า28หน้า28หน้า28เป็นรูปอะไร สัญญาณไฟจราจร ใช่ไหม สัญญาณไฟจราจร ไปดูรูปร่างใช่ไหมที่เป็นคอนโดรถใช่ไหม เอารูปสัญญาณไฟจราจรก่อนสัญญาณไฟจราจรเนี่ยถ้าเมื่อเกิดพูดถึงด้านคมนาคมเนี่ยสัญญาณไฟจราจร ปัจจุบันเราควบคุมผ่านทาง เซิร์ฟเวอร์หมดนะเป็นศูนย์ อย่างเช่นที่กรุงเทพเนี่ยมันต้องมีศูนย์อะไรนะจัดบริการจัดการจราจรนะ ศูนย์ควบคุมการจราจรเนี่ยต้องมี นะครับ นักเรียนได้ดูเรื่อง หนังอะไรอะที่มันไปแฮกข้อมูลของสหรัฐอะ เคยดูไหม ที่มันไปเปิดมันสั่งเปิดไฟแดงไฟเขียวทั้งเส้นเลยอะแล้วมันก็ขับรถได้อะ จำได้ป่ะ ที่มันไปแฮกข้อมูล
พวกเราเกิดยัง อาจารย์พวกผมเกิดยัง
เกิดแล้ว
ไม่เกิดอีก
เอาเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีศูนย์ควบคุมก็แล้วกันนะครับไฟแดงแต่ละไฟแดงเนี่ยมันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราที่ไฟแดงหนึ่งชุดก็มีตู้ควบคุมอยู่ตรงนั้นแหละ ใครที่จะเปิดที่จะปิดก็ไปถ้าเมื่อเกิดตำรวจมาก็ไปเปิดควบคุมกันตรงนั้นถูกไหมก็คือใช้วิจารณ์ใช้วิจารณญาณเอาตรงนั้นเอาถ้าเมื่อเกิดต้องการจะปิดก็โทรวอเอาแล้วก็ค่อยๆมานั่งปิดไล่ไปทีละอันแต่กรุงเทพมันไม่ใช่ นะกรุงเทพสมมติ นายกต้องการที่จะ ขับรถไปประชุมจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งต้องใช้เวลา10 นาที นะ เอาให้2 กิโลอ่ะ10 นาที2 กิโลบ้านเราเป็นไง เหลือเฟือ5 นาทีก็ถึงแล้ว2 โลนะ ใช่ไหมแต่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ใช่
กรุงเทพถ้ารถติดนี่เป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกจะเดินทางจากนี้ถึงโน่น10 นาทีทำได้ปะ
ไม่ได้
ก็ต้องควบคุมการจราจร นะไฟเขียวไฟแดงนี่เขาสั่งผ่านศูนย์เลยควบคุมหมดเลยว่าตรงนี้สายนี้ต้องไฟเขียวนะเพื่อให้ถนนว่าง นะตรงนี้ต้องแดงไว้ก่อนนะเพื่อไม่ให้รถมาคั่งอยู่ที่ถนนสายนี้ แล้วค่อยใช้จราจรนำไป
อย่างนั้นเลยเหรอ
เขาปิดกันทั้งเส้นเลยเวลาไฟทีนึงนะครับแต่ก็ไม่เดือดร้อนมากนะมันก็ไม่นานหรอกนะมันก็พอตรงนั้นจบก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิม นะครับ แต่เพราะฉะนั้นโทรคมนาคมนี่ก็ใช้เยอะ